ราชินีพลิกสวรรค์ ตอนที่สามร้อยสิบเจ็ด จักรพรรดินีออกรบต้องการจูบลา การถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวไม่ใช่อุปนิสัยของนาง ในเมื่อซีเฉียนรนหาที่ตายนางก็จะสนองให้ ราชวงศ์จยาเซียนส่งทหารไปโจมตีซีเฉียนหรือภายใต้คำสั่งของจักรพรรดินีทำให้ทั้งราชวงศ์เริ่มเป็นหนูติดจั่นด้วยเสียงของความสงสัย ลองถามจักรพรรดินีสาวได้ขึ้นแท่นบูชาด้วยเลือดก่อนแล้วขับไล่กองกำลังข้าศึกให้ออกจากชายแดนสุยหันทำให้เมืองของเราแข็งแกร่งขึ้นแล้วยังเพิ่งวางแผนการสังหารพวกโจรที่นำโดยตระกูลหลงยังมีใครกล้าออกมาคัดค้านการส่งทหารไปครั้งนี้อีก สงครามครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบกองกำลังของหนานฮวงเหล่าทหารที่ได้รับคำสั่งก็ฮึกเหิมขึ้นมาทันทีนี่ถือเป็นโอกาสดีในการแสดงความสามารถให้จักรพรรดินีได้เห็น หลังจากการหารือเจียงหลีตัดสินใจโจมตีกองทัพนับล้านของซีเฉียนและจะออกเดินทางในอีกสิบวันทหารแนวหน้าสองแสนนายจะออกเดินทางวันนี้เพื่อยึดแนวป้องกันชายแดน ในศึกครั้งนี้จักรพรรดินีได้วางตำแหน่งแม่ทัพด้วยตนเองแม่ทัพใหญ่ฝ่ายซ้ายและขวาคือลู่จ้านและเจียงเฮ่าที่เพิ่งกลับจากอาณาเขตหลิงอู่และทุกภาคส่วนล้วนส่งรองแม่ทัพมาช่วยเสริมรวมทั้งตระกูลลู่ยังส่งพลทหารมาช่วยอีกหลายนาย หยวนหวังลู่เสวียนถูกเจียงหลีนำตัวกลับมาจากสถาบันไปหยวนเพื่อนั่งประจำราชสำนักและรับหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนดูแลบ้านเมือง ซ้อเล็กข้าไม่ต้องการเป็นผู้สำเร็จราชการแทนข้าต้องการจะไปสู้รบในแนวหน้าลู่เสวียนที่เพิ่งถูกนำตัวกลับมานั่งอยู่หน้าเจียงหลีด้วยสีหน้าบูดบึ้งหวังให้นางถอนคำสั่งก่อนหน้านี้ เจียงหลีกลอกตาใส่เขามีอะไรน่าสนุกในการสู้รบหรือเจ้าอยู่ดูแลปกป้องเจียงซานและเพลิดเพลินไปกับความรุ่งโรจน์และความมั่งคั่งในเมืองไม่ดีกว่าหรือ ไม่สนุกแล้วท่านไปทำไมเล่าท่านเป็นถึงจักรพรรดินีจะไปรบแนวหน้าเพื่อเสี่ยงอันตรายได้อย่างไรกันลู่เสวียนพูดอย่างไม่พอใจ เจ้าเด็กบ้าคนนี้ มุมปากของเจียงหลีกระตุกอย่างรุนแรงในใจรู้สึกผิดไม่ง่ายเลยที่นางก็หาโอกาสแอบอู้งานได้สักทีเป็นอย่างไรล่ะนางถูกกิจการบ้านเมืองตามหลอกหลอนอยู่ทั้งวันทั้งคืนน่ารำคาญแทบตายเด็กคนนี้ต้องมาแย่งนางให้ได้เลยสินะ ข้าจำเป็นต้องไปจักรพรรดินียืนยันเพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจแก่กองทัพแต่หากเจ้าจะตามไปด้วยเช่นนั้นราชวงศ์ยาเซียนจะมีใครไปนั่งว่าราชการกันเล่าเสี่ยวเสวียนจือทิ้งเจ้าไว้ก็ใช่ว่าจะทำอะไรมิได้เลย สงครามในขบวนหน้าต้องการกำลังทหารแต่ต้องการให้เจ้านั่งควบคุมกองทัพเจียงหลีหลอกหล่ออย่างอดทน ไม่สินี่มิใช่การหลอกสิ่งที่นางพูดล้วนเป็นความจริงทั้งนั้น ข้าสายตาลู่เสวียนเริ่มลังเลแล้วพึมพำว่าพี่เฮาเองเคยทำสงครามแล้วแต่ข้ากลับไม่เคยสักครั้งเดียว เจ้ายังหนุ่มยังมีโอกาสอีกมากมายเจียงหลีพูดอย่างขอไปที ลู่เสวียนกลับส่ายหน้าอย่างรุนแรงไม่ได้หากเป็นเมืองอื่นอาจปล่อยไปได้แต่โจมตีซีเฉียนข้าต้องไปให้ได้ เพราะอะไรเจียงหลีถาม ลู่เสวียนมองไปยังนางแล้วพูดอย่างจริงจังว่าซีเฉียนทำร้ายคนของข้าเป็นถึงหยวนหวังข้าจะปล่อยไปได้อย่างไรถึงอย่างไรในพระราชวังซีเฉียนวันนั้นตาแก่ฮ่องเต้ซีเฉียนสมรู้ร่วมคิดกับลูกทั้งสองของมันอยากจะเอาเปรียบท่านท่านพี่บอกไว้แล้วว่าใครที่บังอาจมาทำร้ายท่านดูถูกท่านต้องฆ่าทิ้งเท่านั้นตอนนี้ท่านพี่ไม่อยู่แล้วสัญญาที่ท่านพี่ให้ไว้น้องชายอย่างข้าจะทำเอง คำพูดที่ออกมาจากใจนี้ทำให้เจียงหลีพูดไม่ออก นางรู้สึกซาบซึ้งใจไม่ว่าความห่วงใยนี้จะมาจากใครแต่มันทำให้นางรู้สึกอบอุ่นจริงๆแต่ถ้าหากเจ้าจะตามไปด้วยแล้วใครจะเฝ้านั่งว่าราชการแทนกันเล่า ให้ท่านปู่ออกมาว่าราชการแทนสิท่านเป็นจักรพรรดิสูงสุดของราชวงศ์ยาเซียนท่านแอบอู้งานมาพักหนึ่งแล้วหากไม่ออกมาขยับร่างกายบ้างไม่กลัวกระดูกจะเสื่อมหรือไงกัน เฮ้อเฮ้อ เจียงหลีหัวเราะเบาๆพร้อมกับทำท่าทางเชิญให้กับลู่เสวียนทางท่านปู่นั้นเจ้าไปเชิญเองเถิดหากเจ้าเชิญท่านมาได้ข้าจะให้เจ้าตามไปด้วย คำไหนคำนั้นลู่เสวียนตาเป็นประกาย เจียงหลีพยักหน้าคำไหนคำนั้น ข้าจะไปพบท่านปู่เดี๋ยวนี้ลู่เสวียนตื่นเต้นมากรีบออกจากพระราชวังและหายไปต่อหน้าเจียงหลีโดยไว หลังจากที่เขาออกไปรอยยิ้มบนใบหน้าเจียงหลีก็ค่อยๆจางหายไป ทันใดนั้นเอง นางสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่เปลี่ยนไปจากด้านหลังของนางและหันไปพูดกับคนที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าว่าท่านไม่อยากพบพวกเขาเลยหรือ ตั้งแต่ที่มหาเทพลูเจียปรากฏตัวนั้นเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องในตระกูลลู่เลย อีกทั้งไม่เคยพูดถึงญาติมิตรทางสายเลือดเลยแม้แต่ครั้งเดียว สายตาของมหาเทพติวินมองไปทางที่ลู่เสวียนจากไปและตอบคำถามของเจียงหลีด้วยสีหน้าเรียบนิ่งในชาติก่อนมีวาสนากันทางโลกแล้วพบกันอีกครั้งก็เป็นเพียงคนแปลกหน้าเท่านั้น เจียงหลีมองไปทางเขาไม่รู้จะพูดอะไรต่อไป นางมิอาจรู้ได้ว่าเขามีชีวิตบนโลกนี้นานแค่ไหนแล้วรู้เพียงว่าต้องนานมากแน่ๆนานจนลืมว่าตนเองนั้นชื่ออะไรนับประสาอะไรกับอายุเขากันล่ะ คนเช่นนี้ในเส้นทางการฝึกฝนอันยาวนานนั้นจะมีความรู้สึกแบบใดกันที่จะทำให้เขาจดจำได้ไม่ลืม ชีวิตและความตายโชคชะตาและพรหมลิขิตเกรงว่าคงมองทะลุปรุโปร่งตั้งนานแล้ว ลู่เจี้ยสักวันท่านจะลืมข้าหรือไม่คำพูดของเจียงหลีฟังดูเศร้าโศกอย่างบอกไม่ถูก นางเดินไปยังตรงหน้าเขาแล้วสวมกอดเขาเบาๆลืมนางอย่างนั้นหรือ ดวงตาที่นิ่งสงบของลู่เจี้ยค่อยๆขยับเล็กน้อยริมฝีปากค่อยๆเม้มแน่นถ้าหากเขาสามารถลืมนางได้อย่างง่ายดายจะเรียกว่าครอบงำจิตใจได้เยี่ยงไรกัน กาลเวลาเปลี่ยนผันเขามีประสบการณ์ทุกชนิดของอารมณ์และทุกความรู้สึกของชีวิตมีเพียงความรักระหว่างหนุ่มสาวที่เขามีเพียงความว่างเปล่าอันขาวโพลน อีกทั้งชีวิตที่ยาวนานของเขาเพียงแค่รอให้นางปรากฏตัวเท่านั้น ลู่เจี้ยท่านกอดข้าทีได้หรือไม่จักรพรรดินีออดอ้อนอยู่ในอ้อมกอดของเขา ท่าทางอ่อนโยนเช่นนั้นแกล้งแสดงออกมาไม่ได้แน่นอน แต่ทว่าเขามองมันออกแต่ก็ไม่คัดค้านใดๆทั้งยังยื่นมือออกไปกอดนางไว้แน่น ความอบอุ่นที่แผ่ออกมาในอ้อมกอดความรู้สึกปลอดภัยเช่นนั้นทำให้เจียงหลียิ้มออกมาเบาๆนางหลับตาลงเพลิดเพลินกับความเงียบสงบที่หายากเช่นนี้ ชายผู้นี้ในที่สุดก็เลิกดุด่าเอาแต่จะฆ่านางทิ้งสักที นางเคยพูดไว้ไม่ว่าเขาจะกลายเป็นใครจำนางได้หรือไม่นางก็จะทำให้เขาหลงรักนางอีกครั้งให้ได้ แสงสว่างแห่งความมั่นใจส่องประกายอยู่ในดวงตาของเจียงหลีที่กำลังปิดอยู่รอมร่อ ลู่เจี้ย สักพักนางก็เงยหน้าขึ้นดวงตายิ้มทั้งสองมองไปยังเขาท่าทางน่ารักและใสซื่อเช่นนั้นมองไม่ออกเลยว่าเป็นจักรพรรดินีผู้สูงส่ง สายตาของตี้จวินขยับเล็กน้อยดูเหมือนนางจะแสดงด้านนี้ออกมาต่อหน้าเขาเพียงผู้เดียวพอสังเกตเห็นเช่นนี้ก็ทำให้เขารู้สึกดีใจ ข้าจะไปรบแล้วเจียงหลีแจ้งแก่เขาเหมือนกับเด็กที่คอยแจ้งให้กับผู้ใหญ่อย่างไรอย่างนั้น อืมรบหรือเขารู้ดี จะลาจากกันแล้วท่านไม่คิดจะทำอะไรหน่อยหรือเจียงหลีถามอีกครั้ง จากลาหรือ ใครบอกว่าจะจากลากัน ชายหนุ่มคิดในใจแต่เขาก็ไม่คิดจะอธิบายเรื่องเข้าใจผิดเรื่องนี้หรอก ในเมื่อเขาตัดสินใจจะใช้เวลาสองเดือนในการจัดการกับบางเรื่องแล้วการตัดสินใจครั้งหน้าย่อมไม่จากไปแน่ กับเจียงหลีแล้วจะฆ่าหรือไว้ชีวิตไว้ดีล่ะเขาให้เวลาตัวเองสองเดือนในการพิจารณานี่เป็นเรื่องที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย ต้องทำอะไรอย่างนั้นหรือพระองค์มองนางอย่างงุนงง แววตาสดใสของเจียงหลีสะท้อนให้เห็นถึงเงาร่างของเขาอย่างชัดเจนความสงสัยของเขาความงุนงงของเขาทำให้นางรู้สึกหงุดหงิดแต่ก็น่ารักมากเช่นกันใบหน้าหล่อเหลาใบนี้มองอย่างไรก็ไม่พอสักที ทันใดนั้นเจียงหลีก็เขย่งปลายเท้าขึ้นมาทำให้ทั้งสองอยู่ในระยะประชิดยกริมฝีปากขึ้นพร้อมกับเชื้อเชิญคนบางคนแน่นอนว่าต้องเป็นการจูบลาสิ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ